ามสิบ ขอเป็นแก้มสองยิ้ม สามสิบดูสิยังสวย สามสิบสี่สิบห้าสิบอยู่ไหนเลย เอาไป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 
อารมณ์นี้พิเศษสำหรับคนอกหักแต่ไม่กล้าบอกผัวกันละกันเด้อ
โดยเฉพาะคนไหน
ไม่นะไม่มีผัวนะ
เอาละ
บ้า
มา นี่ จากท่าเต้นครับ
ไปไม่กล้ำหลับมาไม่ตื่นปืนละไม่ ตีไม่หมดละหัวตัวสูน แอบรักคนอื่น
ช้าช้า
ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นน้ำไผ่แค่แต่งเรื่องเพื่อนผัวเพื่อนหมู่ลอ คอยส่องทุกเช้า อาบลมลงเฟ หัวใจก็เต้นมันไม่มาคนลอ มากดหัวใจเข้าไปส่องเฟ หัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนล่อมีแฟนแล้ว โอ้ฮักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวตัวต้องมาลงติดต้องเราติดต้องเราติดหัวใจมันช้ำ แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวเธอมีก็เธอมีก็เธอมีก็เลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว ที่อรอ
ยังไงครับ
อายกยอ
โอ้โหออล่อเหลือเกินวันนี้
ไม่ได้เจ้าชู้เราก็ไม่ได้หลายใจ แต่พวกใครใส่มาลอกกับผัวฉัน อยากบอกให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้าน มันน่า
คนไหนก่อน
เกลียด ทุกคนเลย
อ่ะคนไหนทุกทุกคนเลยอ่ะ แม่เดี๋ยวมองดูนี่อยู่ไกลเลยกัน สาวๆหนุ่มๆจากไปโซนหน้าเวทียังว่างนะฮะ เอามามามา เชิญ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 
อารมณ์ลงเฟ หัวใจก็เต้นมันไม่มาคนลอก มากดหัวใจเข้าไปส่องเฟ หัวใจสลายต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 ายคนล่อมีเมียแล้ว อกหักไม่กล้าบอกพูดไม่กล้าบอกพูดไม่กล้าบอกพูดตัวตั้งมาลงติดตั้งเราติดตั้งเราติดหัวหนุ่มมันช้ำ
หัวใจหัวใจดูดขนาดนั้นได้ไหมครับ
แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวเธอมีก็เธอมีก็เธอมีก็เลยไม่ขอรักใคร
ดูเอวนักร้องชายซะก่อน
เลยรักผัวคนเดียว
โชว์ด้านหน้าโชว์ด้านหน้า
น้องเอย่าอ่อนล้อนะอย่าอ่อนล้ออย่าอ่อน
ดูเอวซะก่อน
น่ารักจะดู จะตกปีจะสุด เอาไป
หัวน้องไม่มี
แต่น้องถึงใจง่าย น้องอายาดิกดิกตัวยาดิกดิกยาดุกดิกว่าลุกลิกไล่ใจยาเลยใจยาเลยใจที่ออกมาผู้ชายเอวมา ว่าหยุดได้แล้วแหละ พี่บ่าวเสียงดัง ก็เพราะว่า เอาไปไปไป
ไม่ได้จะชู้เราก็ไม่ได้ได้ใจ
เอวเอวมาเอวมา
แต่พวกใครใส่มาก็ว่าผัวฉัน
แม่เอวแล้วนะ
อย่าบอกให้รู้ไม่ได้จะชู้ในสันดานแต่พวกชาวบ้าน มันน่า
One, two, three, four, jump, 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 jump. ไปกันต่อเลยกันช่วงนี้ พาไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเลยนะ ชอบชอบชอบ สมัยน้องไม่แต่งงานจะยืนนานเท่าไร จะครองโสดความสาวให้เมาใจไว้ใครๆเล่านะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินทาง เหมือนเรือที่ข้าเคยท่า ใครจะมาเพียงมองได้ใต้ตาในวัยชรา ปัญญา แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามทางเดี๋ยวแต่ประโยคมาบังคับในสงสารอดสวรรค์เลยน้อง ทำไมยังไม่แต่งงาน หรือยังต้องการคนหล่อ ว่ารูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามทางเดี๋ยวแต่ประโยคมาบังละทำเป็นสงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานแต่งงานหรือยังจ๊ะ เรียงต้องการคนหล่อ รูปร่างมือเบสพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน แล้วแต่สเปคเลยนะ ใครชอบคนอบอุ่นอบอุ่นแบบมือกีตาร์ก็ทางนี้เลยนะหนุ่มหล่อหน้าตาดีน้องวิทย์นะครับผม แต่ถ้าใครชอบสูงยาวเข่าดีต้องทางนี้นะมือเบส ขอบคุณครับพี่ชาย ขอเยแลบหน่อยเดี๋ยวจัดให้ได้ทุกเพลงแน่นอน
เออ โอ้โหยายแรม
เดี๋ยวนะ
ยายแรมนี่ของคันไถใช่ไหม
อะไรนะ
ยายแรมของคันไถ
ของการไถแต่ลำไยเอามา
อ่า
cover มา ทีแรกจะบอกว่าของลำไยแต่การไถเอาไป cover มันก็ไม่ถูก เออ เย่แลมเย่แลมขอบคุณที่ขอมาด้วยนะพี่ได้ทุกเพลงแน่นอนพี่ชายนะครับแต่เราจะจัดให้เป็นเซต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 ไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ อ๋อมีศิลปินรับเชิญด้วยผมลืมถามไป import มาถึงแล้วนะช่วงนี้ช่วงสงกรานต์นะครับผมนะ นักร้องนักดนตรีติดงานกันหมดเลยนะแต่เสียดายนะครับผมเราติดต่อคนหนึ่งไม่ได้แต่นี่เราได้คนที่ดีกว่ามานะครับผมนะบังเอิญแกว่างมาพอดีนะ import มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้มาถึงแล้วและน่าจะพร้อมแล้วนะเป็นศิลปินที่ใครหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วก็ชื่นชอบกันดีนะครับผมผลงานเพลงดังก็หลายเพลงเลยโดยเฉพาะวันวัยรุ่นเด็กของเขาเลยนะฮะ
เออ อ่า ของเขาเลย
อ่า เรียกเรียกชื่อเต็มคงคอยนะฮะเรียกสั้นๆคอยนะครับผมนะ
ฮะ
แต่ถ้าเรียกแบบจังไรหน่อยคอยเสียงนะครับผมนะ น่ารักมากนะครับอ่ะเดี๋ยวสนุกสนานกับพี่คอยแล้วกันนะช่วงนี้นะครับผม โอ้โหพี่คอยทำไมเปลี่ยนไปวะเนี่ย อย่างกับชาลีแชปปินเลยเนี่ย
เชิญเชิญ
กันตึมร็อกกันหน่อยนะช่วงนี้นะ
โอ้โห พี่คอยสเต็ปดีซะด้วยเท้าไฟ
โอ้โห โอ้โห โอ้พี่คอยนี่ไม่ธรรมดา สุดยอดเลย
เชิญเชิญ โซโล่ โอ้โห สเต็ปดีเหลือเกิน ไปเรียนมาจากไหน
เรียนจากโรงเรียนเต้นนะฮะ ដើមទ្រូងបាក់ម្ដងនាងអើយឈឺដល់ខ្នងស្មា ដើមទ្រូងបាក់ម្ដងឈឺដល់ខ្នងស្មា
เชิญเชิญ
រំដួលចៅតានាងបានតគេអបងនំចូលត្នេះក្រមុំអុយតាមប្រភេទនេះបងនំចូលត្នេះក្រមុំអុយតាមប្រភេទនេះអូមែនាងគីក៏ខ្លួនកបងបយ៉ាក្រ
เชิญเชิ
ហិច
ญ
ចា ហឹបហឹបហឹបហិចចាចា ប្រាប់បងខែភាសានាងអើយប្រាប់គីខែប្រគុណប្រាប់បងខែភាសានាងអើយប្រាប់គីខែប្រគុណគីលឹកចូលមុនអានាងអើយទៅនាងអើយប្រាប់ពីរមិននាងអើយទុកកើតបកាន់ស្លាអាចចាអើប្រាប់ពីរមិនអើយទុកបកាន់ស្លាលឹកមេនាងអាប្រាប់កវលោកលង
เชิญเชิญ
เฮ้ยอาចាចាចា เชิญร่วมสนุกด้านหน้าเวทีได้เด้อครับเด้อ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยแล้วนะครับโอ้ขอบคุณพี่ชายด้วยแล้วกันครับผมเอ๊ะฝั่งนี้เขาฟังเขมรออกไหมนี่ ฟังออกบ่ โอ้บ้าโอเค yes โอเค thank you ขอบคุณครับผมนะฮะครับผมครับครับครับ
โอ้พี่ พี่พี่คอยฮะ
ครับผม
ตกลงกับฟังเขมรออกไหม
เขาไม่รู้เหมือนกันเขาน่าจะฟังอังกฤษ
อ๋อ ไหนไหนลองทักทายเป็นภาษาเขมรหน่อยดิขึ้นไปยังไม่ได้กราบสวัสดีทักทาย
เออ เดี๋ยวทัก
แขกผู้ชมเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวขอทักทายพี่น้องเป็นภาษาท้องถิ่นก่อน
เออตามตามมารยาทเอาภาษาบ้านเรานะภาษาบ้านเรา
เออแมน ซอมจอยกิเนียทงทง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
อันนี้ทักทาย
เออทักทายเลยเออ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีนี่แปลว่าเออซอมจอยแปลว่าสวัสดี ซอมจอยกิเนียทงทงก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่
พี่ยศนะใช่ไหม
ใช่แล้วไม่ใช่คำทะลึ่งตึงตัง
แต่เห็นมันพูดบ่อยอยู่นะ เดินผ่านผู้หญิงก็มารยาทดีมาก
ใช่ ครับผมเวลาเจอผู้หญิงผมก็จะชอบทักทายซอมจอย
ฮะ
ซอมจอยนี่แหละไม่ใช่คำทะลึ่งตึงตังเนาะเออใช่ไหมครับทางนี้เขาพูดอย่างนี้แหละใช่ไหม
โอ้ยซบ ซบจอยทั้งวันเลย
ครับซอมจอยทั้งวันรู้ ร้อนกันไหมเอ่ย สนุกกันต่อเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับผมเออเสียเวลานั่นแหละ
เสียเวลา โอ้เขมรพูดผากบ่อยมากเลย
เออพอดีนานๆมาทางนี้ไม่ค่อยได้มากนะครับผมอ่ะ มาร่วมสนุกด้านหน้าเวทีด้วยกันนะครับเด้อ ช่วงนี้มาฟังแนวอีสานตอนใต้แบบจังหวะเนิบๆเชิบๆกันก่อนแล้วกันครับผม อะเอ อะเออเอออะเออเออเออ ทัศนะไว้สนองยังไงสนองเอ้ยนั่นจะโลดกระสัน ทัศนะไว้สนองยังไงสนองเอ้ยนั่นจะโลดกระสันโอนปนปนนอได้อัดยังไงสตางอัดมันจะมันนาเมียนะ
เชิญเชิญ
อะต้องแสดงลองโมมันเป็นแสดงสีปุ้ยยมเคลียนสตางอัดนอมันเมียนเองกิทามันเนื้อยากรอ
ชัดชัดชัด
สตางอัดมันเมียนเองกิทามันเนื้อยากรอ อาจูนโกนดรินเอามันเมียนละสตางพอ เอามันเมียนละสตางพอเน่ถ้าพุทธกษัตริย์ยักษ์ราตึกเมยโหรสนาคลุนนะจ๊ะถ้าพุทธกษัตริย์ยักษ์ราตึกเมยโหรสนาคลุนเยอะ ขอเสียงคนใช้แรงงานหน่อยแล้ว อ่ะวันนี้สนุกเต็มที่ครับผมฮึบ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  ฮะเอฮะเออเออฮะเออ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  ถ้ามันโยนมันชอบเปลี่ยนรถโปรับที่เป็นคนงานไอ้ยะ
ย่าย่า
ถ้ามันโยนมันชอบเปลี่ยนรถโปรับที่เป็นคนงานอานาจะงามอโปบ้านอ่อยบ้านประมาณตกระบนเยอะ เสร็จจะมาบักสตางค์นี่เฮยโยเอ้ยนับประพลโกนบักสตางค์ตัวแก่โมมนเนียงเฮยโย เรียนน่าจะเพอสระ บาสตาตะแกบนเองโจเรียนน่าจะเพอสระ อภะโตพะโมเจ็บพอละพอสันพอสันนะ เอ้ยเจ็บพอละพอสันพอสันนี
โอ้โหมาแล้ว
บัตสตานี่กันไปยังไงก็รู้สได้กรอยให้ชัดชาแต่บัตสตานี่กันไปยังไงก็รู้สได้กรอยไอ้ชัดเจอ
มาทั้งแก๊งเลย
ฮึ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 เออยึดเลยเอาแม่เวีย
ช้าช้าช้า
ฮึ ฮึ ชัดชัดชัด ฮะเอฮะเออเออฮะเออฮะเออเออ ตะวันนี้กับเปอตะแกตามรัวน่าจะเลิกรถไอ้รถ
แม่มันขายดีแล้ววะเฮ้ย
อันนั้นนี้กับเปอตะแกตามรัวน่าจะเลิกรถ
เอาไปซะมือเบียดเอาไปซะ
พอแล้วพอแล้ว
สตาร์ครถประดอสตาร์มันเองไงข้างเจ็ดน้ำประเยอะกระ
ขนาดอยู่ไกลแล้วนะนี่
กับเปอสองไงเดียงไงเชิงใดมันเวยสองเกิดดังน้ำประพวนโกนเนี่ยอ๋อ
ยังสู้มาได้
ตึกทำไมน้ำบังโหลาม อาเกิดดังเนี่ยละเนี่ยไงตึกทำไมน้ำบังโหลาม ปวดโกนน้ำประเยอะถึงครัวจะเน่าจำนะขอบคุณครับเออเอ้ยถึงครัวจะเน่าจำเน่ตะเปียเดสไรมาดับยังไงบ้างจำน้ำมันเน่พริกไอ้ชัดจ้าตะเปียเดสไรมาดับยังไงบ้างจำน้ำมันเน่พริก
เชิญเชิญ เยี่ย
นี่จุดมุ่งหมายของเจ๊เจ๊ไม่ได้ทางโน้นหรอกนี่มาหามือเบสทางนี้เลย อุตส่าห์เดินอ้อมมาทางนี้นะ ฮึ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 ชัดชัดชัด รถเรียกด้านหน้าเวทีกันเลยนะ ฮึฮึชัดชัดชัด ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับผมโอ้เมื่อกี้กว่าจะเดินทางมาถึงทางนี้หลงทาง
โอ้ ไปหลงทางที่ไหน
โอ้ไปลงแถวต้นอ้อยน่ะนะ
ต้นอ้อย
นี่ไปเจอกับมือเบนแหละ
เออ
ไปจอดเย่ออยู่ที่ป่าอ้อยได้ยินเสียงคนร้องอ้าอ้าใช่แน่ใช่แน่ ไอเราก็นึกว่าจะมีใครเอาเสาลงหลุม
เออ
ที่ไหนได้ไอ้มือเบนมันไปยืนเยี่ยวแล้วไอ้ต้นอ้อยมันเกี่ยวซิบ เอาออกจากต้นอ้อยไม่ได้ครับพี่วัดจังไหนก่อน ครับผม นี่ไปปรึกษากันก่อนวะจอ ครับผมครับ เกิดโมจินมาเลยยี่ร้องไปเมื่อกี้เอง จัดไอ้เกิดเนาะเอาขอบคุณครับพี่ ขอเป็นเพลงอย่างอื่นได้ไหม อ๋ออะไรนะ วอนวัยรุ่น
โอ้
อ๋อวอนวัยรุ่นครับผมเดี๋ยวจัดให้ตามคำขู่โอ้ตามคำขอครับผมครับ
แม่ ขอขอขอเพลงเยอะขนาดนี้ให้ทิปพี่คอยด้วยนะ
อ่ะ
พี่คอยเดินทางมาไกล
อีสานใต้ โอเคครับผมอีสานใต้แบบ
มักบ่าวอีสานใต้
เออนะครับผมเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอตามลำดับเพลงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวทยอยทยอยจัดให้แล้วกันอ่ะ
อ่า เออ อย่าลืมให้ทิปพี่คอยเราด้วยนะครับพี่
เออ
ฮะ
คอยเดินทางมาไกล
ครับผมนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
ถึงป่าอ้อยแล้ว
อ๋อป่าอ้อยแล้วก็เตลิดมาแล้วโอ้ก่อนจะเข้านี้เข้าเซเว่น
เออ เข้าเซเว่น
ไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมรถไว้ไอเราก็ออกมาจากเซเว่นก็เลยถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเออรถเป็นอะไรครับ
อ้าว
เออ
พอดีจอดกีดขวางการจราจรโอ้
เออ กีดขวางการจราจร
อ๋อ
ไอเราก็ว่ายี่แวะเข้าเซเว่นแป๊บเดียวเองทำไมมันกีดขวางจราจรถ้าอย่างนั้นก็ออกใบสั่งมาเลย
ไปจอดไม่เป็นที่
โอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียว
เออ
เออตำรวจก็ออกใบสั่งผมก็ยั่วผมก็เลย ยั่วตำรวจถ้าอย่างนั้นเออถ้าอย่างนั้นก็ยกรถไปที่โรงพักเลย
หัวใจมากเลย โอ้โหสุดยอด
โมโหโมโห
เออสุดท้ายตำรวจก็เลยยกรถไปที่โรงพัก
น่า
ทีนี้ก็สบายใจเลยผมสบายใจ
อ่ะทำไมพี่
ก็ไม่รู้รถใครผมก็มา
อ่ะเฮ้ยแล้วแล้วไปให้เขายกไปทำไมอะนะ
เออผมชอบเสือกผมชอบไปดูเขา
อ่ะโถ่
ไม่ไม่ใช่รถของตัวเองหรอกอ่ะ ฟังบทเพลงต่อไปเลยแล้วกันครับผม ประกวดปรังอยู่ไหนประกวดปรัง จ้า จ้าจ้า ประกวดปรังขอเสียงหน่อยนะอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย อ่านี่ประกวดปรังครับผมขอบคุณครับผม
ร่วมสนุกกันหน้าเวทีครับผมนะกับพวกเราขุนแผนสุรินทร์นะ
เอ จองบานนี่เฮ้ยประกวดปรังนี่เฮ้ยจองบานนี่เฮ้ยประกวดปรัง จองบานนี่เฮ้ยประกวดปรังนี่เฮ้ยจองบานนี่เฮ้ยประกวดปรัง จองบานนี่เฮ้ยจะยากคลัง จองบานนี่เฮ้ยจะยากคลังมันในการน้องเธอจะยากนะ
ซาซาซา
เธอ
แม่วันนี้พี่คุยขายดีเลย
อเบอร์สันทบาประปวนปรังมาเกิดกูสร้างในเฮ้ยจะเคินบ่เบอร์บานในเฮ้ยประปวนปรังบ่เกิดกูสร้างในเฮ้ยจะเคินบ่เบอร์บานในเฮ้ยบังรับรองเบอร์บานในเฮ้ยบังรับรองนำมาอยู่อาลับดองจะสอบมาไงเอ
ท่านบอก
เจอ เอ เคยขึ้นในเฮ้ยบ่เป็นสตางค์น้องยุบประปวนอาปรังในเฮ้ยมาโอ้ยมือ
เฮ้ย
เคยขึ้นในเฮ้ยบ่เป็นสตางค์น้องยุบประปวนปรังในเฮ้ยมาโอ้ยมือ
เฮ้ย เจ้า เจ้าเจ้า
การเงียบอมันอ้อยเธอขอบคุณครับการเงียบอมันอ้อยเธอไม่ได้จับมือละแต่นางอาปรังเออเจอเจอ อายากระโอ้ยจะยากเจ๊กษัตริย์โอ้ยเลยประบาทพยาคลังเอ้ยยากระโอ้ยจะยากเจ๊กษัตริย์โอ้ยเลยประบาทพยาคลังเบอร์สันทบาทประปวนปรัง เบอร์สันทบาทประปวนปรังกงตะเมียนสตางจะนองอาเกขอบคุณครับพี่ผมครับผมนะฮะ จุ๊บชัดเจอ ฮะเอ มันเด็กเว้ยจะยากนะน้องเมียนเวสนาบานประปวนปรังเยอะมันเด็กเว้ยจะยากนะน้องเมียนเวส นาบ้านประปนปรังบ้านปะไลนะพี่คลั่งคลั่งบ้านปะไลนะพี่คลั่งคลั่งน้องดักยั่วปรังเออสอสอโอ้ขอบคุณครับสำหรับน้ำปานะเนาะเฮ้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  จองบ้านในเฮ้ยประกวดปรังนะประกวดอาคารปรังสันดาวไปเข้าใจ จองบ้านในเฮ้ยประกวดปรังประกวดคลันปรังสันดาว